สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมแต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม เอาละครับเมื่อกลับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว ninokuni ทุกคนเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการสรุปทุกอย่างครับเกี่ยวกับวิธีการหาหินตีบวกขั้น สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นั่นเองครับนี่นะเราจะทำการนะครับตีบวกไปด้วยนะครับผมและก็เราจะหาหินตีบวกพวกนี้มาได้จากไหนบ้างนะครับผมจะรวมทั้งหมดเลยแล้วกันว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับสำหรับสายฟรีแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ะวิธีแรกง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมจะพูดแบบรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้ๆวิธีกันอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะสรุปแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเริ่มแรกครับผมก็คือการที่เราทำการย่อยของนะครับแล้วเราก็จะมาลุ้นการันตีด้วยไปเลยละกันอาวุธต้องมาแล้วจังหวะนี้ ชิป อะไรออก ฟ้าสองไม้มาอีกแล้วอุ้ยได้สองชิ้นเลยนะครับไม้กับ น้ำนะคุ้มหนึ่งก็คือถ้าเราทำการปลุกพลังนะครับนี่นะ อย่างเช่นแบบว่าถ้าเราทำการปลุกพลังขึ้นนะครับถ้าเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับเวลาเราย่อยเนาะเหตุผลว่าทำไมผมไม่ปลุกครับเพราะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับแต่ว่าถ้าถามว่านะครับถ้าเราไม่ปลุกเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับในการที่เราจะเสี่ยงดวงปลุกพลังขั้นสองนะครับปลุกพลังขั้นสองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของมันก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าในการลุ้นหินตีบวกขั้นแบบนี้นะครับอ่าในการลุ้นหินหินตีบวกขั้นกลางนะครับเวลาเราถ้าถ้าเราจะปลุกสามนะครับคือมันจะการันตีให้เราเลยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ไปเลยแต่ว่าผมมองว่านะครับสิ่งที่คุ้มที่สุดก็คือน่าจะเป็นไม่ปลุกพลังดีกว่าครับผมเพราะว่าการปลุกพลังการที่เราจะปลุกพลังให้ถึงขั้นสามเนี่ยสิ่งที่เราจะสูญเสียไปเยอะมากๆก็คือทองนั่นเองครับอ่าทองเราเก็บไว้ใช้ดีกว่าเนาะถ้าสำหรับสายฟรีนะครับเราต้องไปฟาร์มทองมาค่อนข้างเยอะแหละแล้วก็มันก็ต้องใช้ต้องค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราจะเอามาปลุกแบบสูญเสียเปล่าๆแบบนี้มันก็ยากหน่อยนะครับผมอืมแต่ถ้าใครที่ยังไม่ทำการนะครับผมนี่นะทำการยัดสมุดอ่าเรื่องของการปลุกพลังขั้นสามนะครับของสามดาวสองดาวอะไรก็ทำไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้าใครยังไม่ทำเนาะแต่ถ้าใครที่ทำแล้วนะครับไม่ควรนะเพราะว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับถึงจะการันตีก็ช่างนะครับผมว่าเสี่ยงดวงเอาดีกว่าอ่ะแล้วเราก็จะทำการย่อยทั้งหมดละกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วเราก็จะทำการย่อยครับสิ่งที่เราจะได้นะมาดูกันครับมันคือถามว่าอันนี้ก็คือได้ง่ายนะเอออันนี้ก็คือดวงดีนะครับถ้ามันได้สามชิ้นแบบนี้นะแต่บางทีเนี่ยคือความยากของมันก็คือได้ยากจริงๆนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ตามนั้นแหละครับ ผมมองว่าวิธีนี้คือคุ้มสุดครับเราจะไม่สูญเสียอะไรเลยนะ เราคราฟแล้วเราก็มีสิทธิ์ได้ของดีด้วยนะครับถึงเราจะได้ก้อนน้อยเราก็เอาไปแลกได้นะครับอ่าถึงเราจะได้ก้อนเล็กๆแบบนี้นะถามเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าไปแลกที่ไหนก็เข้ามาตรงแลกโทเค็นนะครับผมนี่นะ แลกเหรียญตรานะก็ มันจะมีอยู่สอง สองแบบครับว่าเราจะแลกตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่เราจะแลกตรงนี้หรือเปล่าตรงตาชำระล้างหรือว่าเราจะเอาเหรียญตาเกียรติยศนะครับมาแลกก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆครับบริหารกันเอาเนาะทรัพยากรของใครของมันนะครับทีนี้เราก็จะทำการเอาชิ้นเล็กนะครับสิบชิ้นเนี่ยมาแลกชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นนะครับผม ไม่รู้ว่าผมมีเปล่าอ่ะผมมีอยู่นะอ่าแบบนี้นะครับผมปุ๊บอ่าก็แลกมาเลยแล้วกันนะครับนี่ก็ได้นะปุ๊บปั๊บอืม และทีนี้เราจะมาพูดในหัวข้อต่อไปนะครับผมหัวข้อต่อไปก็คือการฟาร์มใบ craft นั่นเองครับคือการฟาร์มใบ craft นะครับมันก็จะมีอยู่สองรูปแบบว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหนนะครับในระหว่าง การฟาร์มที่นอก map กับ Chaos Field นะครับก็หลายคนนะครับก็ไปฟาร์มที่ Chaos Field ก็ได้นะครับหรือจะไปฟาร์มที่นอก map ก็ได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมจะไปฟาร์มที่นอก map นะครับเพราะว่าในส่วนของอ่าเทอร์ไรเนี่ยคือราคามันถูกนะครับเราสามารถเติมเข้าไปได้แล้วก็ค่อนข้างได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคือไม่ต้องเรียกตัวเองว่าสายฟรีก็ได้ครับ <laughs> ถ้าเราเติมเทอร์ไลท์เข้าแล้วนะเออไม่ต้องเรียกว่าสายฟรีก็ได้เนาะโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆบริหารกันเองละกันนะครับผมถามว่าอะไรคุ้มกว่าผมว่ามันได้ทั้งสองอย่างนะครับไม่มีอะไรว่าคุ้มไม่คุ้มนะเออมันได้ทั้งสองอย่างนะครับโอเคนะวิธีการหาไป craft นะครับเดี๋ยวผม craft อันนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะโอเคอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการล่าบอส field นั่นเองนะที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะครับสามเวลาเนี่ยซึ่งบอส field ได้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่มันจะได้เป็นเม็ดเม็ดเล็กนะครับผมแล้วก็เอาเม็ดเล็กเนี่ยมาทำการแลกตรงนี้เลยครับนี่นะสิบ สิบเม็ดนะครับก็ได้อัน ก้อนขั้นกลางหนึ่งเม็ดนั่นเองครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับถ้าใครฟาร์มนอก map บ่อยๆนะครับถ้าใครฟาร์มนอก map บ่อยๆเนี่ยแล้วก็เอาตัวเด็กไปฟาร์มนอก map เนี่ยซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือใบเศษนกนางแอ่นนั่นเองครับใบเศษนกนางแอ่นนะครับเวลาเรา ได้มาค่อนข้างเยอะเนาะเออมันจะคุ้มตรงนี้ครับถ้าเราฟาร์มนอกนะครับผมเราก็เข้ามาตรงคำว่าผจญภัยครับแล้วก็ใช้หนึ่งร้อยใบเนี่ยก็จะแลกใบนกนางแอ่นนั้นหนึ่งใบนะครับอ่าแล้วก็สิ่งที่เราได้นกนางแอ่นมาครับเราจะเอาไปแลกอะไรเราก็จะเอาไปแลกในส่วนของใบกวาดล้างครับนี่ พอเราได้ใบกวาดล้างมาครับเราก็กดเข้าไปที่ตรงคำว่ากวาดล้างนะครับผมนี่ภารกิจกวาดล้างครับกดเข้าไปเลยพอเราได้ใบกวาดล้างมาครับเราก็นำมากดใช้ตรงนี้ได้ครับเนี่ยถ้าเราอยากได้หินตีบวกนะครับที่เป็นขั้นเขียวเนี่ยเราก็เอาได้นะครับผมเราก็เอาตัวนี้นะเราก็เอามาเปิดใช้ตรงนี้ครับสมมุติว่าผมจะเปิดใช้นะผมอยากได้ ในส่วนของชุดเกราะนะครับผมแต่ว่าปัญหาก็คือมันเป็นหินชิ้นเล็กครับแต่หินชิ้นเล็กยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่ดีเนาะเราต้องเก็บสะสมให้ได้สามก้อนนะครับอ่าเราก็ต้องได้ใช้เนาะโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการหาหินและอีกวิธีหนึ่งครับเป็นวิธีที่แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับไม่คุ้มนะอืมถามว่าคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มนะครับแต่มันก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนนะครับโดยการที่เราจะอัพสามดาวนะครับขึ้นเป็นสี่ดาวอ่าขึ้นเป็นสี่ดาวปลอมอย่างนี้นะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือหินขั้นกลางแบบนี้นะครับนี่นะสามดาวเป็นสี่ดาวปลอมนะครับมันก็ได้ ทุกชิ้นเลยนะครับทุกชิ้นเลยนะที่เป็นสามดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นประดับหรือทุกอาชีพเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมอ่าอันนี้แต่ว่าถามว่ามันอาจทำได้ไหมถ้ามันขาดจริงๆมันก็ทำได้นะครับการที่เราจะเอาสามดาวขึ้นเป็นสี่ดาวแต่มันจะไปเปลืองพวกยาขัดอัพเวลนะครับแล้วก็อ่าตรงนี้เวลาเราย่อยออกมาเนี่ยชิ้นส่วนอัพขั้นดาวกลับคืนมาด้วยนะครับแต่มันก็ อ่าถือว่า มันจะไปเปลืองนะครับเปลืองเปลืองซะมากกว่าผมมองว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้ามันขาดจริงๆเนี่ยเออก็ทำได้และอีกวิธีสุดท้ายครับอ่าวิธีสุดท้ายนี่เป็นวิธีที่ขอบตาดำเลยแล้วกัน <laughs> เป็นวิธีที่ขอบตาดำเลยนะครับผมโดยการทำ rank card ครับตัวเด็กทุกตัวนะครับผมให้ถึงเลเวลหกสิบเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สี่พัน เพชรนั่นเองครับก็คือ สี่พัน ไดอาตรงนี้เนาะอืมผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนนะน่าจะขอบตาดำกันหมดแล้วแหละโอเคพอเราได้ สี่พัน เพชรมาครับเราไปทำอะไรเราเข้ามาตรงร้านค้าครับผมแล้วก็เข้ามาตรงคำว่าแพ็กเกจพอแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับผมสิ่งที่คุ้มที่สุดก็คือตรงนี้ครับนี่ผมก็ได้จัดไปแล้วนะครับผมนี่ผมได้ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับโดยการซื้อเนี่ยหินตีบวกนะครับขั้นกลางนะเออเราค่อนข้างคุ้มนะครับแพ็กนี้ยังไงเราก็ต้องได้ทำครับถ้าเราทำการทำให้ตัวเด็กของเรานะครับได้ทำมาเพิ่มอีกสองตัวนะครับผมก็ได้มาอีก สองพัน ไดอาก็เอามาซื้อได้นะครับหรือจะซื้อประดับก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะเออผมมองว่าถ้าซื้อประดับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มันได้แค่สิบชิ้นเองแต่ว่ายังไงเราก็ต้องได้ซื้อนะครับถ้าเราอยากตีบวก <laughs> ซื้อมาเลยละกันนะอืม ที่ผมจะขึ้นบวกอ่ะผมขอขึ้นบวกสิบรองเท้า skill แล้วกันนะครับผมยังไม่ขึ้นนะอ่ะแตกถ้าแตกสามครั้งนี่อืมจะเปลี่ยนเลยนะแตกสามครั้งนี่จะไปตีอย่างอื่นเลยนะครับ <laughs> เอาละทีนี้ขอขึ้นยี่สิบสักอันแล้วกันนะเอออันนี้จะได้สี่คลิกนะครับสำหรับปรับของเราเนาะไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคไปเลยแล้วกันคลิกแรกแตกไปครับผมคลิกสองอ่ะ มันจะประมาณนี้นะครับแตกรัวๆนะครับอีกสองคลิกนะครับอือ แตกอีกครับผมคลิกสุดท้ายขอคือขึ้นยี่สิบเพื่อนโอ้โห สิบสองเมตรนะครับก็จะประมาณนี้นะการตีบวก ที่โหดร้ายเออ แตกไปอีกครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าอีกคลิกสุดท้ายครับ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นครับอย่าไปรีรอครับยังไงมันต้องขึ้นยี่สิบให้เราและคลิกสุดท้าย ปึ้ง ไม่ขึ้นครับผม ซึ่งถามว่าเทอร์ไลท์มันหมดเยอะไหมเยอะมากนะครับในการตีบวกเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมมาไกด์ให้กับเพื่อนๆดูเฉยๆครับว่า วิธีการทั้งหมดทั้งมวลนะครับการหาหินขั้นกลางเนี่ยเราจะหากันได้จากที่ไหนนะครับสำหรับสายฟรีทุกคนเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีหรือไกด์ วิธีต่างๆนานานะครับสำหรับสายฟรีเราจะเติบโตสำหรับเกมนี้ได้อย่างไรนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม